ญี่ปุ่นจับตาดูแน่ชลบุรีพร้อมปล่อยกฤษดากาแมนไปตะลุยเจลีกแน่นอนขณะที่ชาญณรงค์ยังต้องใช้เวลาสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับในคลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มในเรื่องราวของนักฟุตบอลไทยกับโอกาสไปค้าแข้งยังลีกต่างประเทศโดยเฉพาะฟุตบอลเจลีกกันหน่อยว่ามีนักฟุตบอลคนไหนที่จะมีโอกาสได้ไปในอนาคตกันบ้างแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้เข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าไปพูดถึงเรื่องราวของนักฟุตบอลไทยกับโอกาสไปค้าแข้งฟุตบอลต่างประเทศกันหน่อยนะครับผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่แฟนบอลชาวไทยเนี่ยอยากให้นักฟุตบอลทีมชาติไทยของเราไปเยอะๆนะครับเพราะว่าไปแล้วพัฒนาและกลับมาช่วยทีมชาติไทยยกระดับบอลไทยได้เป็นอย่างดีนะครับตอนนี้ก็มีพี่เจชนาธิปสงกระสินนะครับที่ค้าแข้งอยู่กับคาวาซากิฟอนตาเล่สุภโชคสารชาติกับฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับแล้วก็น้องอินชาวัฒน์วิรชาติกับเซเรโซโอซาก้าอันนี้นับในเจลีกนะครับขณะที่ลีกยุโรปก็ยังมีอย่างธนวัฒน์มีโจนาธานเข็มดีนิโคลัสมิเคลสันนะครับซึ่งณตอนนี้ผมบอกเลยนะครับ mindset ของนักฟุตบอลไทยเนี่ย หลายๆคนนะครับพอได้เห็นรุ่นพี่เขาไปประสบความสำเร็จยังลีกต่างประเทศนะครับอย่างพี่อุ้มธีราทรเป็นแชมป์เจลีกกลับมาเล่นทีมชาติไทยพี่อุ้มเล่นอย่างเหนือพี่เจชนาธิปไปอยู่กับฟอนตาเล่โอ้แข็งแกร่งขึ้นทำให้สิ่งเหล่านี้ส่งผลต่อให้นักฟุตบอลไทยรุ่นใหม่เนี่ยอยากไปค้าแข้งฟุตบอลต่างประเทศกันเยอะขึ้นคนล่าสุดที่อยากไปมากๆนะครับก็คือกฤษดากาแมนนะครับ เรียกได้ว่าเป็นแนวรับสารพัดประโยชน์ของทีมชาติไทยเลยจากสโมสรชลบุรี FC นะครับกฤษดาณตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเขาเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นเล่นตำแหน่งกองกลางหรือกองหลังเล่นได้หมดนะครับและกับสโมสรชลบุรี FC เองเนี่ยเจ้าและก็เป็นกัปตันทีมและพาชลบุรีเป็นจ่าฝูงฟุตบอลไทยลีกอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับกฤษดากาแมนเนี่ยมีเป้าหมายอยากจะไปประสบความสำเร็จแบบรุ่นพี่อยากจะไปค้าแข้งฟุตบอลเจลีกในอนาคตนะครับเขาพร้อมมากเลยนะตอนนี้ผมว่ากฤษดากาแมนถือว่าโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมากๆทั้งวิธีการเล่นฟุตบอลความคิดความอ่านผมว่า ปี 2 ปีสามารถไปได้เลยนะครับและเป็นความท้าทายอย่างมากเพราะตำแหน่งอย่างกฤษดากาแมนเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นนักเตะไทยไปค้าแข้งต่างประเทศก็จะมีทิติพันธ์พ่วงจันทร์ที่คล้ายๆกันแต่ก็ไม่เหมือนซะทีเดียวถ้ากฤษดากาแมนได้ไปเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าตำแหน่งตัวรับหรือกองหลังไทยเราเนี่ยจะพัฒนามากขึ้นนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเป็นทางฝั่งคุณอนบสิงห์โตทองนะครับเป็นรองประธานสโมสรชลบุรี FC เนี่ยหลังจากได้ทราบข่าวว่ากฤษดากาแมนเนี่ยมีความคิดที่อยากจะไปเล่นฟุตบอลเจลีกประเทศญี่ปุ่นเขาได้ออกมาเปิดเผยนะครับก็บอกว่าความฝันของกฤษดาเนี่ยแน่นอนเขารู้อยู่แล้วว่าอยากไปเล่นฟุตบอลต่างประเทศอย่างฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นมันเป็นความฝันที่ชลบุรีไม่ได้ห้ามอะไร ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้ามีทีมไหนติดต่อเข้ามาและมีข้อเสนอที่ลงตัวชลบุรี FC จะปล่อยให้กฤษดากาแมนไปเล่นฟุตบอลเจลีกแน่นอนเพื่อทำให้ตัวเขาพัฒนาและต่อยอดสู่การพัฒนาแล้วก็ช่วยทีมชาติไทยนะครับนี่ก็เป็นทางฝั่งชลบุรีซึ่งทางฝั่งชลบุรีอย่างที่ทุกคนทราบนะครับเขาเป็นทีมที่พร้อมให้โอกาสนักเตะในการไปค้าแข้งฟุตบอลต่างแดนอยู่แล้วนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยก็ปล่อยสิทธิโชคพาโสไปอยู่กับ FC ริวกิวตั้งหลายปีใช่ไหมมีชันณรงค์ไปลีกสเปนซึ่งใครดันขึ้นมาแล้วเล่นได้ดีอยากไปต่างประเทศเนี่ยชลบุรีพร้อมปล่อยคราวนี้ก็ขึ้นอยู่ที่จะมีแมวมองทางเจลีกทีมไหนมาสนใจในตัวของกฤษดากาแมนแต่ผมเชื่อว่าพอข่าวแบบนี้ออกไปว่าชลบุรีพร้อมปล่อยกฤษดา ผมเชื่อทีมเจลีกที่สนใจในฟุตบอลไทยก็มองเหมือนกันนะครับเพราะว่า ทางเจลีกก็อยากได้นักฟุตบอลไทยไปค้าแข้งเยอะๆก็รอจับตาดูให้ดีขณะที่อีกหนึ่งคนที่แฟนบอลชาวไทยก็มองว่าน่าจะไปเล่นเจลีกได้ก็คือชาญณรงค์พรหมศรีแก้วนะครับในส่วนของมุมมองของผมนะครับผมว่าชาญณรงค์พรหมศรีแก้วเนี่ยฝีเท้าเขาดูดีนะมีความปราดเปรียวคล่องแคล่วว่องไวเท้าซ้ายโอเคเลยแต่ชาญณรงค์เองเนี่ยยังต้องใช้เวลากับฟุตบอลอาชีพอีกสัก 2-3 ปีนะครับเป็นตัวหลักชลบุรีประสบความสำเร็จมีกระดูกฟุตบอลที่แข็งแกร่งเป็นตัวหลักทีมชาติไทยก่อนผมถึงมองว่า จะพร้อมไปตอนนี้ไปเนี่ยผมมองว่าชาญณรงค์พรหมศรีแก้วยังเบียดยากอยู่แต่ถ้าไปในวันที่เขาพร้อมอ่ะในวันที่เขาเป็นตัวหลักชลบุรีเป็นตัวหลักทีมชาติไทยอ่ะเหมือนกับพี่อุ้มพี่เจพี่มุ้ยอ่ะผมเชื่อว่าไปแล้วเขาจะมีโอกาสมากกว่าในตอนนี้นะครับก็รอดูแต่ผมอยากเห็นนะครับนักฟุตบอลไทยไปค้าแข้งต่างประเทศเยอะๆเพราะมันจะเพิ่มในเรื่องของ mindset และจะทำให้วงการฟุตบอลไทยพัฒนาแต่นักเตะไทยเองก็ต้องพัฒนานะครับเพราะว่าการที่จะไปเล่นต่างแดนเราก็ต้องมีสิ่งที่เหนือกว่านักเตะบ้านเขาทั้งเรื่องของ mindset พละกำลังหรือวิธีการต่างๆแต่ผมยังไงก็เอาใจช่วยให้นักเตะไทยไปค้าแข้งยังลีกต่างประเทศเยอะๆไม่ใช่เฉพาะเจลีกลีกอื่นๆไปให้ได้เยอะๆสุดท้ายมันก็ส่งผลดีต่อทีมชาติไทยนะครับอ่ะก็ติดตามกันว่าสุดท้ายแล้วกฤษดากาแมนจะได้ไปเล่นฟุตบอลเจลีกตามที่เขาใฝ่ฝันเอาไว้หรือเปล่าแต่ที่แน่ๆหลังจากนี้กฤษดาต้องพัฒนาตัวเองเล่นให้ได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างตลอดผมเชื่อว่าในอนาคตได้ไปแน่นอนอ่ะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงลองเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยในคลิปนี้นะครับช anel ต้องซุยคลิปสั้นๆขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ